ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงโอนาน่ามั่นใจแข้งผีปรับเข้ากับแผนอาโมริมในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะโดยกันนี้ทางด้านขององเดรโอนาน่ามั่นใจเลยนะว่าแมนยูนะฮะจะมีคุณภาพและก็มีความจริงจังมากพอที่จะปรับตัวให้เข้ากับแนวทางของโรเบนอาโมริมกุนซือคนใหม่ที่กำลังจะมาถึงโดยผู้บริหารในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตัดสินใจอย่างรวดเร็วด้วยการแต่งตั้งกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่ปลดเอริก เทนฮากออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเนื่องจากว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักในฤดูกาลที่ 3 ของเขาในครั้งนี้โดยอโมริมเองคุมทีมนัดสุดท้ายในสนามโชเซ่อัลวารัชนะครับเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 4-1 ในศึกแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ โดยกันนี้โอนาน่าเองเชื่อว่ากุนซือชาวโปรตุเกสเองนั้นกำลังจะเข้ามาคุมทีมที่มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของเขานะฮะซึ่งชื่นชอบพลังงานจากระบบ 3-4-3 โดยเขาได้บอกว่าผมได้ดูเกมนั้นเมื่อคืนนี้เป็นชัยชนะ ครั้งใหญ่สำหรับพวกเขาเลยนะระบบอาจจะดูแตกต่างกันออกไปแต่ว่าผู้เล่นของผมเพื่อนร่วมทีมของผมพวกเขาทุกคนนั้นปรับตัวได้ผมคิดว่าทุกคนในที่นี้ก็มีความสามารถที่จะเล่นในแต่ละระบบได้ดังนั้นผมไม่คิดนะว่านี่จะเป็นปัญหาสำหรับเราหรอกนะเรามีผู้เล่นชั้นนำดังนั้นพวกเขาจะสามารถทำได้ในครั้งนี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรต้องดูในเกมนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอโมริมบอกใบ้ปมผียงโยเคเรส โดยกันนี้บริเวณอาโมริมนะฮะผมบอกใบ้ถึงฐานะที่โอกาสที่แมนยูนั้นจะคว้าตัววิกเตอร์โจเคเรสกองหน้าสปอร์ติ้งลิสบอนหลังจากที่ตะบันแฮตทริกในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยหัวหอกทีมชาติสวีเดนยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงภายใต้การคุมทีมของอาโมริมโดยที่เขาคุมสปอร์ติ้งในเกมชนะไป 4-1 ซึ่งก็เป็นเกมเหย้านัดสุดท้ายของเขาเลยก็ว่าได้ก่อนที่จะย้ายไปคุมที่แมนยูในครั้งนี้โดยฟิลโฟเดนทำประตูให้กับทางด้านของเรือใบสีฟ้าขึ้นนำตั้งแต่ช่วงนาทีที่ 4 นะฮะแต่ทางด้านของโยเคเรสนั้นตอบโต้ด้วยการทำไปถึง 3 ประตูซึ่ง 2 ลูกนั้นมาจากจุดโทษช่วยให้สปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะด้วยสกอร์สุดช็อกในครั้งนี้โดยมีการพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับอดีตกองหน้าของไบรตันและก็โคเวนทรีท่ามกลางฟอร์มถล่มประตูอันยอดเยี่ยมของเขาและบางคนนั้นก็บอกว่าอาโมริมเนี่ยอาจที่จะพิจารณาในการคว้าตัวเขามาร่วมงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้ก็เป็นได้ ล่าสุดนั้นทางด้านของผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสเองก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วว่าเป็นเผยถึงความคิดของเขาเกี่ยวกับการที่โยเคเรสจะออกจากทางด้านของสปอร์ติ้งเมื่อใดกันนะโดยเมื่อจบนะฮะเกมกับทางด้านของอาโบราเนี่ยรายงานข่าวเลยนะว่าอาโมริมนั้นกล่าวเลยนะว่าถ้าผมเริ่มพูดเล่นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ของโยเคเรสผมคงต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอนและนี่คือเมื่อมือของผมนี่คือประเทศของผมดังนั้นผมจะเคารพที่นี่วิกเตอร์ต้องอยู่ต่อจนจบฤดูกาลและจากนั้นชีวิตของเขาก็อาจจะไปอยู่ที่อื่นก็เป็นได้ในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้พูดในมาสักขนาดนี้ต้องมีอะไร เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันวิกเตอร์โยเคเลสเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบรูซเปิดเผยยังไม่ได้มีการพูดคุยกับอโมริมในครั้งนี้เลยนะโดยการที่ทางด้านของบรูซฟานิโตรอยนะฮะยอมรับเลยนะว่าเขาเนี่ยยังไม่ทราบเรื่องของอนาคตที่ชัดเจนของตนเองและก็ยังไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยกับทางด้านของโรเบนอาโมริมจนถึงเวลานี้ซึ่งงานนี้บรูซฟานิโตรอยกุนซือรักษาการของแมนยูเปิดเผยก่อนหน้าเกมรับมือกับ PAOK บนเวทียูโรปาลีกวันพฤหัสบดีนี้ว่าเขาเองนั้นยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางด้านของโรเบนอาโมริมบอสชาวโปรตุเกสที่กำลังจะเข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่คนใหม่ของทีมปีศาจแดงอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ถึงนี้ตามการรายงานจากทางด้านของสกายสปอร์ตเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยเขาได้บอกว่าไม่ ผมยังไม่ได้ติดต่อเลยนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนั้นฟานิสเตอรอยก็ได้กล่าวก่อนหน้านี้ฟานิสเตอรอยเองก็แสดงความปรารถนาที่จะทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไปแต่เขายอมรับเลยนะว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับอนาคตของตนเองตอนนี้มันยากที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนั้นผมกำลังรอการสนทนาในระหว่างนี้เห็นชัดเจนนะว่ามีสิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดนะสำหรับสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ตอนนี้นั่นคือการทำงานให้เสร็จสิ้นในแต่ละวันและในเกมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ มันเป็นค่ำคืนฟุตบอลยุโรปที่โอลด์แทฟฟอร์ดพบกับทางด้านของแชมป์กรีซซึ่งปัจจุบันนั้นรั้งอันดับที่ 2 ของลีกผมต้องบอกตามตรงนะว่าผมเนี่ยรู้สึกนะว่ามีความรับผิดชอบที่จะต้องทำผลงานในครั้งนี้ให้ดีในช่วงสัปดาห์หน้าและนั่นก็คือหน้าที่ของผมและผมเองก็มุ่งมั่นกับเรื่องนั้นผมยินดีต้อนรับโรเบนผมมีความสุขที่จะได้เขาช่วยงานในครั้งนี้และนั่นก็คือสถานการณ์ในเวลานี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าทางด้านของรุสนิตรอยกับโรเบนนั้นจะเข้ากันได้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไรท์ทำนายอนาคตของเซอร์ซีหลังฟอร์มดับกับแมนยูในครั้งนี้โดยเอียนไรท์นะผมตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลตั้งคำถามเลยนะว่าโจชัวเซอร์ซีอาจจะไม่ได้ไปต่อกับแมนเชสเตอร์เด็ดหลังจากที่ฟอร์มการเล่นยังไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นักคุณรู้อะไรไหมเมื่อผมมองไปยังเกมรุกของแมนเชสเตอร์ผมมองไปที่ฮอยรุนและก็เซอร์ซีเป็นพิเศษเลยนะ การผลิตสกอร์ฐานะนักเตะของแมนยูพวกเขาเองนั้นจะต้องนำพาสโมสรไปยกระดับนะฮะที่พวกเขาจำเป็นจะต้องอยู่อย่างน้อยก็คือ top four ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหรือว่าลุ้นแชมป์แต่ผมยังมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าเซอร์ซีจะเข้ากับแผนไหนในครั้งนี้เลยนะจากที่เห็นมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาสำหรับทางด้านของฮอยรุนเองเขาก็ดูดีกว่าและก็เหมือนว่าเขาจะคือนักเตะแห่งอนาคตในครั้งนี้ได้เลยนะหากมือนักเตะที่ดีกว่านี้รอบข้างเขา เขาทำให้ผมประทับใจตอนที่เข้าไปในเขตโทษเขามีโอกาสแล้วเขาก็สามารถจับจบได้แต่ผมมองไม่เห็นสิ่งเดียวกันนี้กับเซอร์ซีผมมองดูเขาดูการเคลื่อนที่ของเขาผมมองไม่เห็นอะไรเลยในเกมของเขาที่ทำให้ผมคิดว่าโอเคเขาอยู่ตรงนั้นและทำให้ผมมองว่าเขาสามารถจะสร้างความแตกต่างได้โดยแมนยูยังคงต้องการกองหน้าระดับท็อปไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามในการปรับมาคัส แรชฟอร์ดไปอยู่ตรงนั้นหรือจะไปเอากองหน้าระดับท็อปคนอื่นเข้ามาพวกเขาต้องการใครสักคนหนึ่งเพื่อจะไปอยู่กับฮอยรุนหรือบางทีอาจจะให้ฮอยรุนนั้นเป็นแบ็กอัพด้วยซ้ำไปผมเนี่ยพยายามจะคิดถึงตอนที่รูเบน อาโมริมเข้ามาแล้วใครที่จะได้ลงเล่นในครั้งนี้ซึ่งบางทีเซอร์ซีจะต้องเปลี่ยนแปลงการเล่นอย่างมหาศาลเพื่อจะเข้าไปอยู่ในทีมและก็ไม่แน่ใจนะว่าหากว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะยังเห็นเขาเนี่ยตบเท้าออกจากทางทีมเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยปีศาจแดงเจียดเงินกว่า 36 ล้านปอนด์เซ็นสัญญากับเซอร์ซีมาจากทางด้านของโบเรนยาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามผลงานของเขาเนี่ยกลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวังในครั้งนี้เลยนะ โดยเซอร์ซีเพิ่งจะยิงในไปประตูเดียวเท่านั้นในเกมที่ชนะฟูแล่มนัดเปิดฤดูกาลและหลังจากนั้นเขาก็ยังคงไม่สามารถจะคลำเป้าได้อีกเลยในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูจัดมั้ย ฟานเดอร์ฟาสอวยยศเยอเคเรสคือฮาแลนด์เวอร์ชันอัปเกรดนะ โดยครั้นี้ทางด้านของราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาสนะฮะอดีตกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์เองนั้นออกโรงซูฮกวิกเตอร์โยเคเรสหัวหอกฟอร์มร้อนแรงของสปอร์ติ้งริชมอนด์ว่าเป็นเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ในเวอร์ชันที่เป็นอัปเกรดนะอาจจะฟังดูบ้านะแต่ผมคิดว่าเขาเนี่ยหรือว่าโยเคเรสคนนี้เป็นทางด้านของ ฮาแลนด์เวอร์ชั่นที่ดีกว่านิดหน่อยแน่นอนกว่าฮาแลนด์สุดยอดเป็นอย่างมากนะฮะแต่โยเคเรสก็มีบางอย่างที่มากกว่าในครั้งนี้โดยทางด้านของโยเคเรสเนี่ยซัดแฮตทริกช่วยสปอร์ติ้งริชมอนด์เปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึง 4-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้เขายิงให้กับทางทีมดังจากโปรตุเกสไปแล้วมากถึง 66 ประตูจากทั้งหมด 67 เกมโดยโยเคเรสเนี่ยตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบรูเบน อาโมริมกำลังจะย้ายไปรับงานคุมทีมโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ในขณะเดียวกันโยเคเรสออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่าเขาเองนั้นอาจจะย้ายตามอาโมริมไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ช่วงเดือนมกราคมนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ